และมาครับสวัสดีชาว identityV ทุกคนทุกท่านกันด้วยครับวันนี้พบกับนั่นแหละครับ มายอาย สามคนนะมาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือเปล่าเนาะ ถามว่าเล่นแบบนี้เล่นได้ไหมจริงๆผมก็ไม่ค่อยแนะนำหรอกครับอันนี้เป็นคำๆไม่เฉยเนาะแต่ต้องบอกกันนะครับว่าเกมนี้ก็คือ rank นะ rank นะครับนั่นแหละครับเกมนี้ผ่านมานานแล้วนะครับตอน re-season เนาะแล้วจังหวะนี้โจเซฟเดินมาหน้าประตูบ้านเล็กแล้วครับแล้วก็เห็นด้วยนะ เห็นใครเอ่ยมายอายคนนี้คือใครเอ่ยเหมือนว่าจะเป็นกำนันนาครับ กำนันนาจะเอายังไงล่อเข้าบ้านเล็กจะได้หรือเปล่าแล้วเหมือนโจเซฟจะหักหลบไม่ตามนะครับไปหาร่างเงาแทนเนาะ แล้วจังหวะนี้ยังไงแตะฮิวกันอยู่ตรงโรงงานครับ จะรอดจากโจเซฟหรือเปล่านะนั่นแหละครับผมใช้เทคนิคเหมือนเดิมนะเทคนิคเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะ <laughs> เปลี่ยนชุดเหมือนกัน จังหวะนี้ยังไงโจเซฟเหมือนจะเห็นแล้วครับเห็นแล้วชาร์จตีไปจังหวะนี้ blink ด้วยนะโอ้โหแต่คนละตัวกันนะนั่นไงครับผมบอกกันนะว่าแผนนี้มันใช้ได้ผล แล้วเหมือนจะเสีย blink ไปไม่คุ้มแล้วนะครับจังหวะนี้ อ่าแล้วก็มาตามกำนันต่อครับ วิ่งเข้าโรงงานไม่มีปิดหน้าต่างบอกเลยนะครับว่ายับเลยนะ ถึงจะข้ามช้าก็ตามนะครับ มายอายยังไงก็น่าจะวนได้สักสองรอบครับ ยังวนๆกันต่อครับ แล้วยังไงจังหวะนี้อาจจะชาร์จตีถึงนะถึงไหมถึงไหมไม่ชาร์จนะครับไม่มั่นใจนะโจเซฟ ต้องบอกกันนะครับว่าถ้าชาร์จตีเนี่ยถ้าถึงก็คือดีไปนะแต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยครับมันจะโดนวนอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าการตีเนี่ยครับมันจะทำให้เสียจังหวะนะพอเสียจังหวะปุ๊บอ่ะมันจะชะงักใช่ไหมถ้าตีไม่โดนก็นั่นแหละครับเซอร์ก็จะวนได้อีกรอบหนึ่งเนาะแล้วจังหวะนี้ตัดสินใจไม่ไล่แล้วครับไปถ่ายรูปเนาะโจเซฟบอกหนีได้หนีไปเอาตัวในมิติภาพถ่ายก็ได้เนาะ แล้วตัดภาพมาจังหวะนี้เอ้า แล้วจังหวะนี้เหมือนไมไอจะ หันหลังอย่างไวเลยครับหาที่ใหม่เลยเนาะ แล้วตัดภาพมาจังหวะนี้ไมไอวิ่งไปช่วย coordinator ครับ แล้วยังไงกันเอ่ยจะช่วยได้หรือเปล่านะ โจเซฟเปิดมิติ Camera World ครับและเหมือนว่าโจเซฟจะไปโซนผิดทางครับ จังหวะนี้ช่วยฟรีเลยเนาะ แล้วยังไงกันเอ่ยโจเซฟจะรู้ตัวทันหรือเปล่านะ และกลับมาแล้วนะครับกลับมามันก็สายเกินไปแล้วแหละ จังหวะนี้ยังไงเหมือนจะหาใครสักคนครับ แล้วเปิดเข้ามาในมิติจังหวะนี้เห็นด้วยนะเป็น My Eye Not ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ แล้วตัดภาพมาจังหวะนี้วิ่งมาบ้านเล็กเห็นโคออแล้วนะครับ ยังไงแต่โคออมีปืนอยู่นะจะจ่ายกระสุนยัดหน้าโจเซฟเลยหรือเปล่าแล้วก็ยิงทันทีเลยนะครับ อย่างนี้น่าจะฉีกได้อยู่นะน่าจะพอหนีได้อยู่นะ ข้ามหน้าต่างมาหนึ่ง step ครับ แล้วยังไงเหมือนจะวิ่งไปตรงบังเกอร์นะ บังเกอร์อยู่ทางนี้ด้วยนะครับ น่าจะพอวนได้อยู่เนาะมีไม้อยู่นะ เหลือหนึ่งเครื่องนะครับตอนนี้เหลือหนึ่งเครื่องนะ แล้วยังไงโคออยเหลืออีก phase หนึ่งนะครับ โจเซฟก็ไล่โคออยอย่างเมามันเลยคนอื่นไม่สนละไมไอสามคนในทีมก็ไม่สนใจละ แล้วเดินติดจังหวะนี้เรียบร้อยครับน่าจะโดนตีเรียบร้อยเลยนะ แล้วตัดภาพมาจังหวะนี้ไมไอสายช่วยครับมาช่วยแล้วนะไมไอสายช่วยจะฟังดูแปลกๆนะ แล้วยังไงกันเอ่ยโจเซฟเหมือนจะเห็นแล้วครับตีหลังไม่ตีด้วยนะ แล้วรอเธอแล้วช็อกหรือเปล่ารอเธอแล้วช็อก ไม่ต่างกันกับใจฉันเลยแล้วจังหวะนี้เหมือนจะไปไล่โคออต่อครับแล้วก็ตีโคออติดเครื่องทันทีด้วยนะ โอ้ยลิ้นพันกันไปหมดแล้วแล้วยังไงกันครับ จังหวะนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมีแค่โคออนะที่นั่ง <laughs> ไมไอสามคนยังไม่ได้นั่งเลยนะแต่ก็นั่นแหละครับไมไอมาช่วยจากมิติด้วยนะ แล้วโจเซฟเปลี่ยนเป็น ที พี ครับ teleport เนาะ น่าจะ teleport ไปฝั่งไหนไปฝั่งประตูโรงงานนะครับแล้วสลับมิติกลับมากะว่าจะตีสักคนแต่ประตูเปิดแล้วด้วยนะไม่ทันครับในเกมนี้ผมจำไม่ผิดเนี่ยออกสี่คนด้วยนะ และมาครับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางการจุกบอลบอลนะครับผมจะให้ทุกคนดูไปเลยนะเพราะผมกลัวว่ามันจะอัพคลิปไม่ทันครับ นั่นแหละครับสารภาพตามตรงเลยช่วงนี้ยุ่งครับผมพยายามอัพคลิปเนี่ยวันเว้นวันนะซึ่งบางทีมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เมื่อกี้บอลบอลบลิงนะครับแต่เขาบลิงติดเนาะ แล้วจังหวะนี้วิ่งเข้าสามไม้ครับวนๆเวียนๆไปแถวๆนี้เนาะโอ้โหถ้าพับไม้เมื่อกี้ผมว่าโดนนะบอลบอลเนี่ย แล้วโดนตีมาหนึ่งแผลครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมแบบเหมือนดีเจแล้วเป็นดีเจเปิดแผ่นนะ จังหวะเนี่ยครับถ้าเพื่อนช่วยไม่ได้เนี่ยจะไปโทษเพื่อนอย่างเดียวมันก็ไม่ถูกนะเพราะว่าเก้าอี้ตรงนี้ครับมันเป็นเก้าอี้ที่ช่วยยากนะถ้าเป็นลุงเนี่ยครับอาจจะต้องปล่อยตายนะครับเพราะว่าเก้าอี้ตรงนี้คือเก้าอี้ขังตายนะขังลืมที่ผมพูดเนี่ยครับหมายถึงสองตัวละครเนาะคือบอลบอลกับลุงนะ แล้วก็ขอบคุณ fan art จากน้องที่ส่งมาด้วยนะครับผมลืมชื่อแล้ว <laughs> ขอโทษจริงๆเครดิตน่าจะติดอยู่ตรงไหล่นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณคนที่สนับสนุนช่องด้วยนะครับ Membership นะรายชื่อทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับ และเกมนี้จะเป็นเกมแถมนะ และนั่นแหละครับผมอย่าลืมผมอย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะครับ